ฟ้าเปิดทางนำพาให้มาพบ แล้ว ท่านหมอเอื้อ akalatep ผู้ยังรู้ฟ้า ดิน ฟ้าเปิดทางนำพาให้มาพบ แล้ว ท่านหมอเอื้อ akalatep ผู้ยังรู้ฟ้า ดิน ฟ้าเปิดทางนำพาให้มาพบ แล้ว ท่านหมอเอื้อ akalatep ผู้ยังรู้ฟ้า ดิน
สวัสดีค่ะ ชื่อบลูนะคะ วันนี้นะคะได้มาเรียนกับอาจารย์เอื้อค่ะ บอกได้คำเดียวว่าเด็ดมากๆ เข้าใจง่าย ฟังง่าย เรียนรู้ได้เร็วนะคะสำหรับใครที่หลงใหลการดูไพ่ยิปซีบูการันตีเลยว่ามาเรียนกับอาจารย์เอื้อ get เลยค่ะ ฉะนั้นใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่อาจารย์เอื้อบูการันตี
ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก้อยก็มีโอกาสได้มาเรียนไพ่ยิปซีกับอาจารย์เอื้อนะคะ หลังจากที่ก้อยสนใจด้านไพ่ศาสตร์ไพ่ยิปซีก็ ไปเห็นอาจารย์เอื้อในรายการใครคือใครก็ก็สนใจ แล้วก็วันนี้ได้มาเรียนกับอาจารย์เอื้อ อาจารย์เอื้อสอนสนุกและเข้าใจง่ายค่ะ ไม่เครียด ใครไม่มีพื้นฐานในเรื่องไพ่ยิปซีไม่ต้องกลัวนะคะ อาจารย์มีเคล็ดลับวิธีสอนให้ได้แน่นอนค่ะ เป็นแน่นอนค่ะวันเดียว confirm ค่ะ ถ้าสนใจมาเรียนกับอาจารย์เอื้อเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้มาเรียนดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์เอื้อ akalatep ค่ะ รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่ได้เลือกมาเรียนกับอาจารย์เอื้อ ตอนแรกก็ยังมีความกังวลอยู่บ้างว่า เราจะทำได้ไหม เราจะจำได้หรือเปล่า เพราะว่าเราอายุมากแล้ว แต่อาจารย์ท่านได้สอนเทคนิคการจำให้เราสามารถทำให้เราแบบเออมันไม่ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้เลย ค่ะ มาเรียนกันนะคะ ชวนกันมาเรียนเยอะๆค่ะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
อ่าวันนี้นะคะได้มาเรียนกับอาจารย์เอื้อ akalatep นะคะ เรียนดูไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการสอนที่ง่ายมากๆค่ะ เข้าใจง่ายแล้วก็ทำให้เราแบบจำได้ง่ายทั้งๆที่เราเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยจะได้นะคะ ก็ทำให้เราแบบเข้าใจได้ง่ายมากๆอ่ะแล้วสอนเป็นกันเองแล้วก็ทำมีหลักสูตรเทคนิคง่ายๆเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เราแบบเข้าใจในการสอนของอาจารย์ได้แบบ จำได้อ่ะ ตอนนี้ก็พาแฟนมาเรียนด้วยอะค่ะ เชิญเพื่อนๆมาเรียนด้วยกันนะคะ เป็นหลักสูตรเป็นเนี่ยค่ะ มีไพ่แล้วก็หนังสือนะคะ มาเรียนด้วยกันก็ให้รีบมานะคะ หลักสูตร ก็ จบภายในหนึ่งวันค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาเรียนหลักการดูไพ่กับอาจารย์เอื้อนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจในแนวการสอนของอาจารย์มาก เพราะอาจารย์จะไม่กักวิชาเลย อาจารย์ก็จะบอกเราหมดทุกอย่าง จากเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์การดูไพ่ถามว่าซื้อหนังสือมาอ่านศึกษาเองค่อนข้างเยอะ แต่ท้ายที่สุดแล้วพอเราได้มาเรียนเราจะจับจุดได้ และอาจารย์ก็จะบอกหลักที่ถูกต้องในการดูการนำไปใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่ศึกษาด้านโหราศาสตร์แนะนำว่าให้มาหาอาจารย์นะคะ แล้วลองมาเรียนดู แล้วคุณก็จะเกิดความประทับใจเหมือนตอนนี้บีรู้สึกว่า ทะลุปรุโปร่งในเรื่องของโหราศาสตร์แล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำหลักตรงนี้ไปประยุกต์และประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปค่ะ
ฟ้าเปิดทางนำพาให้มาพบ แล้ว ท่านหมอเอื้ออัครเทพผู้ยังรู้ฟ้า ดิน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้แอนนาก็อยู่ที่ร้านนายอินนะคะ และแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาตามหาอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะคะ วันนี้เนี่ยพอดีว่ามีเพื่อนๆในคณะค่ะ แนะนำมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าไพ่ยิปซีสำหรับเงินล้าน เรามาดูดีกว่าค่ะว่าอยู่ตรงไหนกัน ต้องอยู่ตรงนี้แน่เลยเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะ ไหนวะเล่มไหนวะ นี่ไง ใช่ไหม ใช่ไพ่ยิปซีสำรับเงินล้าน เล่มนี้แหละค่ะ ในนี้เขาก็คงมีวิธีการดูเนาะมีวิธีอะไรอย่างเงี้ยหลากหลาย แต่ว่าดูศึกษาเองอย่างเดียวคงไม่พอ เห็นเพื่อนๆบอกว่าต้องไปศึกษาเพิ่มที่อาจารย์เอื้อค่ะแอนนาว่าก็จะไปโรงเรียนอยู่เหมือนกัน และเดี๋ยวถ้าสมมติผลเป็นยังไงหลังจากที่เรียนมาแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ถึงก่อนแล้วกันเนอะ และเดี๋ยวพอเรียนจบแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าสนุกแค่ไหนและได้ความรู้มากแค่ไหนค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่
เอ่อชื่อโอปอลนะคะ วันนี้ได้มาเรียนไพ่ยิปซีกับอาจารย์สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ความรู้กลับไปเยอะด้วย คิดว่า คุ้มกับเงินที่จ่ายไป
ครับผมตอนแรกอ่าคิดว่ายากใช่ไหมครับพอมาเรียนแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ดีค่ะ ไม่ไม่ได้ยากอย่างที่คิด มีวิธีจำที่ดีขึ้นนะคะ
สุดยอด
ยอดเยี่ยมค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับอาจารย์เอื้อนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่มาเรียนค่ะ ตอนนี้รับดูหมอได้แล้วค่ะ
อ่าวันนี้มาเรียนวิชาดูดวงกับอาจารย์เอื้อเป็นไงบ้างครับ
ดีมากค่ะอาจารย์สอนดีเข้าใจง่ายด้วย
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังค่ะ
อ่า
คือตั้งใจแบบชอบมากอ่ะจะหาคนที่สอนเนี่ย แต่ว่ามาแล้วถูกใจอ่ะที่อาจารย์สอนเข้าใจแล้วก็
ครับ
อธิบายเนี่ย ชัดเจนดี
อ่าว
ชอบค่ะ
วันเดียวจบ
ค่ะวันเดียวจบ
อ่าไม่ผิด
วันเดียวก็ มีความรู้สึกว่าดึงได้แล้วอ่ะ
อ่า
<laughs> โยงได้แล้วอ่ะ จากที่จากที่ไม่เคยเป็นเลยอ่ะ
ครับผม สุดยอด
แล้วสอน อืมสอนเข้าใจแล้วสุดยอดค่ะ
อ่า อ่าอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าให้มาเรียนดีไหมครับ
ดีค่ะดี ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเรียนอ่ะมาเรียนที่นี่นะอาจารย์สอนเข้าใจดี
อ่า
ถ้าไปที่อื่นเนี่ยไม่ไม่รับรองนะ
ครับผม
<laughs>
โอเค
วันเดียวเป็นเลย จ้ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสมาเรียนไพ่ยิปซีกับอาจารย์เอื้ออัครเทพนะคะ ตอนแรกก็เสิร์ชหาอยู่พักใหญ่เหมือนกันว่าจะเริ่มเริ่มเรียนที่ไหน แต่ว่าเจออาจารย์เอื้ออัครเทพดู เอ่อน่าสนใจนะคะ แล้วก็ลองนัดอาจารย์ดูทีนี้ก็นัดอาจารย์มาที่เอ่อสีลมคอมเพล็กซ์นะคะ อาจารย์ก็ใจดีมาที่นี่ให้ แล้วก็เอ่อตอนแรกที่ตัดสินใจเรียนเนี่ยก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะอาจารย์จะสอนให้ครึ่งวันเอง เราจะเรียนได้จริงไหมจะจำได้หรือเปล่าจะยากไหมแต่ว่าพออาจารย์มาสอนให้อะค่ะ อาจารย์ก็จะมีทริคในการสอนมีการจัดหมวดหมู่การดูไพ่แล้วก็หลักในการเอ่อวิเคราะห์ในการดูนะคะ อาจารย์ก็ให้เทคนิคมา จำได้ค่ะ ครึ่งวันอาจารย์สามารถถ่ายทอดความรู้ให้แล้วก็สามารถเอาไปดูได้ มั่นใจว่าดูได้นะคะ ก็เลยอยากใครสนใจและลังเลอยู่นะคะ ลองดูรับรองว่ามาเรียนกับอาจารย์แล้วไม่ผิดหวังเรียนได้แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มาเจออาจารย์เอื้อที่ออกรายการอ่าใครคือใครนะคะ ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆมาเรียนดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์เอื้อนะคะ สุดยอดค่ะ
ฟ้าเปิดทางนำพาให้มาพบแล้วท่านหมอเอื้ออัครเทพผู้ยังรู้ฟ้าดิน